สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีออเดอร์มะม่วงแต่เช้านะคะ 4 โล ส่งในหมู่บ้านเหมือนเดิมนะคะกำลังย่างไปส่งด้วยค่ะ ลูกค้าติดใจนะคะ ก็เลยสั่งเพิ่ม ไปส่งกันเลย เสียงไก่ ซอย 1 บ้านเลขที่ 313 ทางใดล่ะบัดนี้ เลย โอ้ย เสียงไก่คิดฮอดบ้านเด้ ฮอดแล้วค่ะ ฮอดแล้ว เดี๋ยวสิถามลูกค้า 4 โลนะคะ หิ้วมาผู้เดียวค่ะมื้อนี้ ส่งมะม่วงจ้า 4 โล 4 โล มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อมื้อนี้ 180 บาทค่ะ หนัก คัดแต่ลูกใหญ่ๆมาให้
เขาฝากซื้ออะค่ะ เพื่อนที่โรงงานเขาอยากได้
ค่ะ อร่อยไหมคะ
ยังไม่รู้ เขาว่าพันธุ์นี้มันอร่อย
ใช่ มันหอม ถ้ายิ่งสุกมันก็ยิ่งหอมอะค่ะ ขอบคุณนะ อันนี้ 180 เนาะ ทอน 20 บาท